โอเค ขั้นตอนแรกในการทำกาแฟเราก็ทำเรื่องของเอสเปรสโซ่ base ก่อนนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่ช็อต เราก็จะมีการบดกาแฟนะครับ ให้ได้ปริมาณตามที่เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็มีการตวงให้ได้น้ำหนักนะฮะ ก็ชั่งตวงวัดไปเรื่อยๆนะครับ นี้พอได้น้ำหนักเสร็จเราต้องเลเวลให้กาแฟเนี่ยมันมีหน้าพื้นและหน้าเท่ากันนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เวลาน้ำผ่านลงกาแฟเนี่ยมัน ผ่านด้วยความสม่ำเสมอนะฮะไม่ผ่านตรงจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไป หลังจากนั้นก็ทำการกดนะครับ เพื่อให้กาแฟมันแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีการอุ่น หัวกรุ๊ปก่อนนะฮะ จากนั้นก็เอากาแฟสวมเข้าไปแล้วก็ กดน้ำให้ผ่านหัวกรุ๊ปลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 25 วินาทีนะฮะ เราก็จะได้น้ำกาแฟออกมา 1 ครั้งก็จะได้ประมาณ 2 ช็อตนะครับ ทำลาเต้แบบทำมือนะฮะ ก็คือทำที่บ้านได้ ตรงนี้ก็ทำการอุ่นนมก่อนนะครับ โดยการใช้นม ประมาณสัก 5-6 ออนซ์นะครับใส่ไปในไมโครเวฟนะฮะ ตั้งเวลาสักประมาณ 50-60 วินาที อุปกรณ์ที่เหลือที่จะใช้ในการทำลาเต้ที่บ้านนะครับ ก็จะมีแก้วกาแฟที่เราจะใช้เสิร์ฟนะครับ ก็เทช็อตลงไปได้เลยนะฮะ แล้วก็มีตัวปั่นโฟมนม ซึ่งปกติแล้วใช้ไปปั่นคาปูชิโน่ แต่อันนี้ก็คือเราทำเอามาประยุกต์ทำลาเต้ง่ายๆได้นะครับ มีตัวกาที่ใช้สำหรับชง แล้วก็ตัวช้อนสำหรับตักโฟมนมเกินออกนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้นมร้อนออกมาแล้วนะครับ คือนมเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีความร้อนไม่งั้นเราจะตีไม่ขึ้นนะฮะ ตีให้นมมันหมุนวนนะครับ พอเติมอากาศเข้าไปในโฟมนมเสร็จปั๊บเรียบร้อยก็ต้องทำการวนให้อากาศเนี่ยเข้าไปผสมกับนมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตรงนี้จะทำให้ผิวสัมผัสของนมรสสัมผัสของนมเนี่ยดีนะครับ ก็ตีสักประมาณ 30 วิถึง 40 วิก็จะได้นมซึ่งเป็นสี ค่อนข้างจะเหมือนกับสีพอร์ซเลนนะฮะ อันนี้ก็แปลว่าเป็นนมที่ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการเทเพื่อย้อมนมลงไปนะครับ ก็จะได้สีกาแฟที่ต้องการ จากนั้นเนี่ยต้องทำการเทลงไปอย่างนี้ แล้วก็ลากปุ๊บ ก็จะได้เป็นลายหัวใจอย่างที่ต้องการนะครับ แต่ลายมันจะไม่ชัดมากนะครับเพราะว่า โฟมนมที่เราได้จากการใช้เครื่องทำคาปูชิโน่แบบมือเนี่ยมันจะค่อนข้างหนา ครับผมขั้นแรกเราต้องทำการเทนมลงไปใน ตัว pitcher ที่ใช้สำหรับ การเทก่อนนะครับจากนั้นไล่อากาศจากตัว steamer นะครับที่เป็น steam bar นะฮะ ที่นี่เราใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิทุกครั้งนะครับ เพราะว่านมมันจะมีอุณหภูมิหนึ่งที่ทำให้ พอขึ้นสูงถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีความหวานนะครับดึงความหวานของนมออกมานะฮะ ในขั้นตอนการ ทำโฟมนมเราก็ต้องทำการเติมอากาศเข้าไปในนมจากนั้นเนี่ย ก็ทำการปั่นให้มันหมุนเพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปผสมกับเนื้อนมให้ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้นมที่มีสีเหมือนพอร์เซเลนนะครับ ก็ทำการวนเพื่อให้อากาศมันผสมกันจากนั้นก็ทำการ เทครั้งแรกนะครับเพื่อให้ได้สีของกาแฟที่เป็นพื้นที่ต้องการแล้วก็เริ่มเทลายนะฮะ โดยส่วนใหญ่ลาย basic ในการที่จะเทสำหรับร้านกาแฟก็จะมีอยู่3ลายนะครับ ก็ จะเป็นลายทิวลิปลายหัวใจแล้วก็ลายโรเซตต้านะครับคือลายใบไม้นั่นเองนะฮะ อันนี้จะวาดเป็นลายหมีครับ ส่วนใหญ่จะวาดให้ลูกค้าสาวๆเพราะเขาจะชอบน่ารัก ขั้นแรกก็ basic ก็คือเราขึ้นโดยการเท ทำเป็นลาย basic ก่อนนะครับ พอขึ้นเป็นลาย basic เสร็จตอนนี้เราก็ยังดูไม่ออกนะครับเป็นรูปอะไรแล้วก็ หยด ลายเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นก็เริ่มวาดนะครับ ในการที่เอา ส่วนของที่เป็นกาแฟเนี่ยมาแต้มนะครับทำเป็นตา เทคนิคนี้เขาเรียกว่า etching นะครับ มันก็จะมีคนที่เขาเอาไปทำแบบเป็น etching หลายๆแบบบางคนก็อาจจะวาดเป็นรูปหน้าการ์ตูนบางคนก็อาจจะวาดเป็นรูปธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า บาริสต้าจะสร้างสรรค์ออกมายังไงนะฮะ
ถ้าเราสมมุติว่าเราได้กาแฟมาแล้ว แล้วก็ฟองนมแล้ว เราก็อาจจะทำให้มัน แบบว่าเป็น ลายเรียบๆนิดนึงอะค่ะ ก็จะเรียบขึ้นหรือว่าทำให้มันแบบเสมอขึ้นเพื่อจะได้วาดลายได้แบบสะดวกสะดวก วิธีการ etching ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้ครีมาของกาแฟค่ะ เราก็ตักขึ้นมานิดนึงเพื่อจะเขียนลาย หลักในการเขียนลายอะค่ะ เราจะไม่เขียนลายย้อนรอย เพราะว่าการย้อนรอยมันจะทำให้ตัวที่มันเป็นฟองนมอะค่ะ ตีขึ้นมา พอมันตีขึ้นมาแล้วมันก็จะทำให้มันจะกลบลายของตัวเองไป แล้วก็เวลาที่ลงน้ำหนักไปอะค่ะ ถ้าลง เราก็พยายามลงให้น้ำหนักเนี่ยมันเท่ากัน แล้วเราพยายามไม่ตวัดขึ้น เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยเวลาวาดรูปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เวลาที่ลงท้ายเนี่ยเขาจะตวัดขึ้น มันจะทำให้ลายเนี่ยมันสะดุด เราก็สามารถย้ำลายลงไปได้ถ้ามันไม่ชัด แต่ก็พยายามให้มันไปในทางเดิมอะค่ะ มันจะทำให้ลายมันชัดขึ้น มากกว่าย้อนรอย
มันก็เหมือนเอาหมึกมาเขียนเองนะ
ใช่ค่ะ เหมือนเอาหมึกมาเขียน แต่ทีนี้เนี่ย มันมีความยากอยู่นิดนึง คือถ้าเขียนเป็นลายง่ายๆค่ะ เขียนเป็นลายง่ายๆเหมือนตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าลายยิ่งละเอียดขึ้นเนี่ย มันจะต้องแข่งกับเวลาตรงที่ฟองนมเนี่ย มันก็จะเริ่มแตก พอเริ่มแตกเนี่ยเวลาเอาไปเสิร์ฟลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ย มันคือมันเหมือนกับแบบมันทิ้งไว้นานเกินไป แต่โฟมนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึง มันก็เลยต้องใช้ครีม่าในการวาดนี่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะง่ายกับคนทำตรงที่ว่า พอมันเป็นแคนวาสกลมๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะวาดลายอะไรลงไปได้โดยอิสระเลย